พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องความผิดต่อเจ้าพนักงานตามกฎหมายอาญาตอนที่สองครับ ความผิดต่อเจ้าพนักงานตามกฎหมายอาญาตอนที่สองนะครับ จะมีเรื่องที่จะพูดถึงดังนี้ครับ หนึ่ง ผู้ใดเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่น เป็นการตอบแทนในการที่จะจูงใจหรือได้จูงใจเจ้าพนักงาน สมาชิก สภานิติบัญญัติแห่งชาติ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล โดยวิธีอันทุจริต หรือผิดกฎหมาย หรือโดยอิทธิพลของตนให้กระทำการหรือไม่กระทำการในหน้าที่อันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่บุคคลใด มีความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามนะครับ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ ข้อสองนะครับ ผู้ใดให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล เพื่อจูงใจให้กระทำการ ไม่กระทำการ หรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ มีความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สี่นะครับ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ ข้อที่สามนะครับ ผู้ใดแสดงตนเป็นเจ้าพนักงาน หรือกระทำการเป็นเจ้าพนักงาน โดยตนเองมิได้เป็นเจ้าพนักงานที่มีอำนาจกระทำการนั้น หรือเจ้าพนักงานผู้ใด ได้รับคำสั่งมิให้ปฏิบัติการตามตำแหน่งหน้าที่ต่อไปแล้ว ยังฝ่าฝืนกระทำการใดๆในตำแหน่งหน้าที่นั้น มีความผิดตามมาตราหนึ่งสี่ห้า ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ ข้อที่สี่นะครับ ผู้ใดไม่มีสิทธิ์ที่จะสวมเครื่องแบบ หรือประดับเครื่องหมายของเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล หรือไม่มีสิทธิ์ใช้ยศ ตำแหน่ง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ หรือ สิ่งที่หมายถึงเครื่องราชอิสริยาภรณ์ การกระทำเช่นนั้น เพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่าตนมีสิทธิ์ มีความผิดตามมาตราหนึ่งสี่หกครับ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดอกเตอร์เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ